สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีนะครับ เกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่นะครับ ร่วมกับสำนักงานประมงอำเภอปลายพระยานะครับอ่าก็ได้ลงพื้นที่นะครับ จะมาทำคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของการเลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าของพื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นอ่าเกษตรกรศูนย์เครือข่ายด้านการประมงของสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่นะครับ ก็คือพี่สนานเจียมกำเนิดนะครับ ผมเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยอ่าพี่กาญจนาใจเกิดนะครับ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมง อ่าพี่อัมพรรัตน์แสงทอง ประมงอำเภอปลายพระยา พี่ตติพัฒน์ใจเย็น นักวิชาการประมง และกับผมนายสราวุธเท่งชูครับ
สวัสดีค่ะในในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่นะคะ ก็ได้รับงบประมาณโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ เป้าหมายเกษตรกรที่ส่งผลกระทบต่อการเกิดโรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่ได้ขอโครงการ ได้รับงบประมาณจากสำนักงานจังหวัดนะคะจากจังหวัดกระบี่ การเลี้ยงปลานิลในกระชังนะคะในวันนี้ ก็จะ มาถอดแบบนะคะแล้วก็วิทยากรที่มีองค์ความรู้นะคะพี่สนานแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะคะ นายสนานเตรียมกำเนิดนะคะด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะก็เป็นคนที่มีองค์ความรู้นะคะในตัวเป้าหมายของโครงการในการเลี้ยงปลานิลในกระชังก็สามารถ รับความรู้ ได้จากพี่สนานนะคะ
ครับก็วันนี้นะครับยินดีต้อนรับเกษตรกรทุกท่าน สู่สนานฟาร์มนะครับ ต่อไปก็จะให้อ่าเจ้าของฟาร์มนะครับ ได้แนะนำตัวเองแล้วก็ได้บอกในส่วนของกิจกรรมของอาศูนย์เครือข่ายตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ขอเชิญครับพี่
ครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ทางสนานความก็ ขอขอบคุณประมงอำเภอแล้วก็ ประมงจังหวัดที่ได้มาเยี่ยมฟาร์ม ในวันนี้นะครับการสำหรับกิจกรรม ของสนานฟาร์มที่ทำก็คือ ทำความตามแนวพระราชดำริแล้วก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองได้ศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็เริ่มมานำป้าเป็น เกษตรกรตัวอย่างในชุมชนนะครับก็ มีการจัดการก็คือ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงตะภาพน้ำมีกิจกรรมอยู่ค่อนข้างหลากหลายนะครับก็ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปไปเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ
ครับเดี๋ยว ตามมาดูนะครับ
ครับ ก็สิ่งที่สนานความทำก็ อ่า เลี้ยงปลาดุกก็คืออนุบาล ก็ในช่วงนี้ก็คือไม่ได้เพาะพันธุ์อ่า เองก็คือไปเอามาจากกรมประมงที่สุราษฎร์ก็เพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้พื้นที่มากก็เลยเลยเอาไปซื้อลูกพันธุ์มาจากกรมประมงแต่สิ่งที่นั่นสนานฟาร์มมีอยู่นะตอนนี้ก็มีมีลูกปลาดุกจำหน่ายแล้วก็ลูกปลานิล แล้วก็ลูกปลากดเลี้ยง อ่าลูกกระปาบน้ำ แล้วก็มีลูกปลาหม้อจุ่มโพนนะครับการในโซนนี้ก็เป็นที่อนุบาลไว้เพื่อจะให้เกษตรกรในชุมชน มา ซื้อไปเพาะไปไปเลี้ยงได้นะครับเพราะว่าก็คือคือทำฟาร์มแบบบ้านๆไม่ได้จ่ายวิชาการอะไรมาการนำในสิ่งที่ตัวเองได้ไปอบรมศึกษาเรียนรู้มา จากในสถานที่ต่างๆเลยเอามานำประยุกต์ใช้กันและก็คือทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็มีอยู่สองส่วนในอาคารหลังนี้ก็เป็นเป็นที่จัดจำหน่ายแล้วก็มีอีกที่เป็นเป็นเป็นที่อนุบาลไว้ แล้วก็ คือทำค่อนข้างครบวงจรตั้งแต่ว่าไปจัดหาลูกพันธุ์มาแล้วก็เอามาอนุบาลแล้วก็ค่ายบอกว่าเลือจากที่ค่ายก็คือเลี้ยงแล้วก็เพื่อค่ายในชุมชนค่ายในหมู่บ้านอ่าไล่ไล่ย่างไล่ตัวที่ทำก็เหมือนเหมือนเหมือนที่ได้นำเรียนไปแล้วเมื่อตะกี้นะครับการที่นี่การในในส่วนนู้นก็ยังยังมีอีกทีนึงที่เป็นอ่าเป็นที่ อ่าเพาะพันธุ์ไว้แล้วก็ที่ที่เลี้ยงไว้มันมีอีกอีกอาคารนึง
ครับเราก็ มาเข้าสู่ในเรื่องของการเลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับ เดี๋ยวในส่วนของขั้นตอนตั้งแต่ เริ่มเลี้ยงนะครับ จนถึงการอนุบาล การ คัดลูกพันธุ์
การเตรียมบ่อ
การเตรียมบ่อขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็จะให้ทางพี่สนานเป็นคนอธิบายและก็แนะนำในส่วนของเกษตรกรที่อยู่ในโครงการนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะเกษตรกรเนี่ยบางคนอาจจะ
ยังไม่เคยเลี้ยงเนาะ
มีความ ยังไม่เคยเลี้ยง บางคนอาจจะ ไม่มีเทคนิค และก็
จะเริ่มต้นอย่างไรอ่า
จะเริ่มต้นยังไงอ่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้พี่สนานเป็นคนให้ความรู้ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับ ก็ เรียนเชิญพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสนานเจียมกำเนิดนะครับก็คือทำในนามสนานฟาร์มก็คือทำฟาร์มอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งบ้านปากน้ำนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณประมงอำเภอและก็ประมง จังหวัดกระบี่นะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนตรงนี้รวม ด้วยหน่วยงานต่างๆที่ว่าอยู่ในพื้นที่ ก็คือ ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือสนานฟาร์มมาโดยตลอดนะครับการสำหรับในเรื่องการ เลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับก็เมื่อคนทางฟาร์มเองก็คือได้ได้ได้โผ ลูกพันธุ์ขึ้นมาเองแต่เนื่องจาก สนานฟาร์มก็มีพื้นที่น้อย เลย ได้คุยกับประมงอำเภอแล้วก็ได้ไปจัดหาลูกพันธุ์ปลานิลมาจากกรมประมงที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อได้ลูกพันธุ์มาแล้วก็นำลงไปเลี้ยงในกระชังเพื่ออนุบาลไว้ก่อน สักประมาณ เดือนครึ่งหรือว่าสองเดือนแล้วแต่ กรณี เช่นถ้าว่าได้ลูกปลาไซใหญ่ขึ้นมาจากกรมประมงก็โอเคอาจจะว่า อนุบาลไว้แค่สักประมาณเดือนครึ่งแต่ถ้าว่าลูกปลาไซเล็กอ่าก็ต้องจ่ายเวลานิดนึงตรงนั้นก็สนานความที่ทำนะครับก็คือจะไม่เร่งรีบในการทำก็คือคอยเป็นคอยไปก็เริ่มต้นจะ ไปที่ประมงเลยก็ซื้อมาประมาณพันตัวสองพันตัว มาถึงณปัจจุบันก็สามารถซื้อมาได้เป็นหมื่นตัวแล้วก็นำมาเลี้ยงใส่กระชังไว้แล้วก็ บริการในชุมชนด้วยเช่นเคยต้องการจะเลี้ยงสักสองร้อยตัวสามร้อยตัวก็ติดต่อมาที่สนานฟาร์มได้ก็คือตรงนี้ก็คือเพื่อจะช่วยเหลือในชุมชนก็เราให้มัน เรียนรู้เลยก็เพื่อช่วยตัวเองได้แล้วก็คือบางคนก็ มาจากต่างจังหวัดก็มาโค้ ซื้อพันธุ์ไปจากสนานฟาร์ม ก็ตรงนี้ก็คือ
แนะนำการเลี้ยงนะคะ
แนะนำวิธีการเลี้ยงให้หมดนะครับก็มีปัญหาอะไรก็คือปรึกษาได้โดยสนานฟาร์มก็มีมีมี พี่เลี้ยงที่ดีเช่นประมงอำเภอประมงจังหวัด ก็ไม่ว่าจะขาดตกบกพร่องเลยก็ในส่วนนี้ก็คือได้รับความร่วมมือมาตลอดแล้วก็ในในส่วนนี้ที่เรายังไม่มีความรู้ ความเข้าใจในตรงนั้นก็คือ ขออนุญาต เรียนในกระทั่งจากประมงอำเภอ ถูกมามาโดยตลอดในในในลักษณะที่ทำความจนมาณปัจจุบันนี้ก็สิ่งที่สนานความทำอยู่ก็มันก็มีหลายตัวนะครับก็เช่น ปลาดุก แล้วก็กบตะภาพน้ำก็คือปลานิลสำหรับ กิจกรรมของปลาก็คือมีมี เกือบทุกพันปลาที่สนานฟาร์มจะทำได้แต่ว่าวันนี้ก็ขอยกตัวอย่างขึ้นมาเลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับคือปลานิลในกระชังเราก็สามารถเลี้ยงได้เช่นเรามีพื้นที่น้อยๆเราก็สามารถเลี้ยงได้อาหารไม่จำเป็นแต่จะต้องอาหารเม็ดอย่างเดียวแต่เช่นพืชผักที่เลือกกินจากครัวเรือนเราก็สามารถเอาไปให้ปลาได้ถ้าสังเกตที่สนานฟาร์มจะมีบริเวณที่สะอาดแม้แต่ว่าเศษผักที่เหลือก็คือทิ้งลงไปในกระชังปลาได้โดยที่ว่า ปลา ในส่วนที่เหลือนี้เขาเขาจะ เป็นอาหารของเขาได้เรียบร้อยแล้วน้ำคุณภาพน้ำก็ คงยังอยู่เป็นปกตินะครับพอเรา ไม่ได้แคบให้เขาโตก็คือคอยเป็นคอยปล่อย ตัวที่สำคัญที่สุดที่เกษตรกรเลี้ยงมาส่วนใหญ่ก็คือที่พบมาก็อ่าหนึ่งก็คือเราแคบว่าเออปลาเราต้องต้องเลี้ยงประมาณสามเดือนอ่าสี่เดือนตามตามที่เขาว่า
ครับคือ
อ่า
ยึดหลักวิชาการมาเกินไป
ตามวิชาการแต่วิชาการนั้นไม่ได้เรียนรู้มาจากเคยได้ได้รู้แต่เพียงแต่เขาว่าแต่ที่สนั่นความหมายอ่าเราจะไม่แคบให้มาเขาโตแต่ถ้าถามว่าเมื่อเราเลี้ยงอ่าอย่างทุกวิธีเมื่อเขาโตแล้วเวลาเราไปประกอบอาหารที่มันมีรสชาติดีกว่าที่ว่าเราเลี้ยงปลาที่เราให้อาหารเม็ดคนในชุมชนอ่าในบริเวณบ้านปากน้ำหรือว่าในโซนใกล้เคียง
อ่า
จะมาซื้อปลาของสนานฟาร์มไปบริโภคตลอดเพราะว่าสนานฟาร์มก็คือทำเพื่อรองรับในชุมชนแค่นั้นเองไม่ได้คิดว่าจะให้เกิดและให้เติบโตใหญ่มากมายครับแต่ว่ามีสมาชิกฐานน้อยจะเลี้ยงปลานิลในในกระชังก็คือทางสนานฟาร์มก็ยินดีที่จะช่วยให้คำแนะนำและก็คือ ช่วยจัดหาไรพันธุ์ลูกปลาไรมาให้ได้นะครับครับ
ในส่วนของที่สนามเนี่ยเวตอนที่ว่านำลูกปลาขนาดเล็กมาเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการอนุบาลประมาณสักกี่วันนะครับก่อนจะลงกระชัง
ถ้าไปซื้อลูกปลามาจากที่กรมประมงแต่ว่าขนาดเล็กอ่า กอนุบาลอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับก็คือในในเทวาถ้าว่าห้าถึงเจ็ดเส้นที่ได้ลูกปลาขนาดใหญ่มาก็อาจจะอนุบาลไว้ประมาณสักสักเดือนหนึ่งอ่าเดือนกว่าๆนี่ก็คือคือสามารถอีจำหน่ายได้แล้วหรือสามารถที่ว่าอีไส้กระชังแล้วก็คือเลี้ยง อ่าได้เลยครับ
ช่วงอนุบาลที่ให้อะไรเป็นอาหาร
ก็คือช่วงอนุบาลก็คือให้อาหารเม็ดเลยก็ฝึกกับ อาหารในพื้นที่ที่เรามีเช่นเหมือนผักบุ้ง
ค่ะ อ่าเป็นการลดต้นทุน
อะไรปะนี้ เป็นการลดต้นทุนได้นะครับ
ซึ่ง
ก็คือคือต้องต้องฝึกไปคนถ้าลูกปลาเขาจะเริ่มแล้วก็ต่อไปก็คือ เราอาจจะสามารถอิสระได้ก็ง่ายอาหารที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นแล้วก็อาหารเม็ดเพื่อความสะดวกของเราได้เลยครับ
ก็ถือว่าในส่วนของการอนุบาลเนี่ยเราก็ฝึกตั้งแต่เล็กเลยให้เขากินอาหารที่ว่าเป็นอาหาร
อาหารเม็ดแล้วก็อาหารที่ว่า
พวก อาหารเม็ดด้วยแล้วก็อาหารที่ว่าเรา ใช้เพื่อในการลดต้นทุน
มี ครับ
นะครับตรงเนี้ยก็จะเป็นการลดต้นทุนตั้งแต่เริ่มต้นการ
ตั้งแต่เริ่ม
เริ่ม
เลี้ยง
ต้น
ต้นครับ
อ่า ครับซึ่งทีนี้หลังจากนั้นก็คือตอนตอนมา
ตอนเลี้ยงต่อเลี้ยงต่อ
เลี้ยงต่อในกระชัง ในเรื่องของการปล่อย อัตราการปล่อยเนี่ยผีจะปล่อยประมาณสักกี่ตัวต่อต่อกระชังต่อตารางเมตร
อ่า กระชังโตตารางเมตรถ้าถ้าพูดว่าแบบถ้าเหมือนเหมือนกระชังที่เราเลี้ยงปลานิลก็คือมันตรงตรงนี้องค์ประกอบมันก็ต้องมีอยู่เช่นอ่าความลึกอ่าของน้ำแล้วก็คือระยะอ่าที่ว่าอ่าเราการที่เราจะเลี้ยงอ่าประเภทไหนถ้าบางคนที่ว่าเอออาจจะเลี้ยงไว้อาหารล้วนๆก็อาจจะว่าเออใส่ตารางเมตรแออัดขึ้นไปนิดนึงก็ได้ตรงนั้น แต่ข้องข้องสนานความก็คือจ่ายอยู่ประมาณก็ อ่าไม่เกินเจ็ดถึงสิบตัวประมาณต่อตารางเมตรก็แล้วก็คือจ่ายเวลาก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวนานก็แค่ประมาณ หกถึงเจ็ดเดือนประมาณตรงนั้นก็คือสามารถที่ว่าใส่ขนาดตัวสักประมาณแปดขีด ถึงโลได้ครับ
อืม
อ่าครับ
แปดเดือนเนาะ
ครับหกถึงแปดเดือน
ซึ่งหลังจากที่ว่าเราลงอนุบาลอ่าเลี้ยงในกระชังแล้วเนี่ยเราก็ยังให้อาหารพวก
เป็นอาหาร
สมทบ เป็นอาหารลดต้นทุนอะไรที่อ่าอย่างเช่นอะไรบ้าง
อาหาร เม็ดด้วยหรือว่าอาหาร
ครับคือคืออาหารเป็นเป็นส่วนที่สำคัญเลยถ้าคือเราเลี้ยงปลาถ้าเราให้อาหารธรรมชาติมากเกินไปอ่าเขาก็โตระดับหนึ่งแต่ถ้าว่าเมื่อเราต้องการตรงนี้มันก็ต้องหาความสะดวกสบายก็คืออาหารเม็ดอีกส่วนหนึ่งอ่าของทางด้านความก็คือสลับต้องส่วนมาตลอดตั้งแต่ว่าอ่าเป็นอนุบาลลูกปลามาเลยจนว่าจนว่าจับ สามารถจับค่ายได้เลยก็คืออันนี้อ่าคืออาหารที่ว่าลดต้นทุนแล้วก็บวกกับว่าอาหารเม็ด
วันหนึ่งกี่มื้อคะพี่
อ่าอาหาร จะเน้นวันหนึ่งประมาณสองมื้อครับเช้าเย็น
สองมื้อเช้าเย็น
เย็นก็ประมาณช่วงเช้ากันสัก แปดโมงให้สักทีสักมือนึงซึ่งตอนเย็น
ครับ ก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดให้อาหารปลา ช่วงที่มีแสงแดดมันจะเป็นการที่ว่าตอบรับดีที่สุดเช่นอ่าเช้าสักประมาณแปดโมงถึงเก้าโมงอ่าช่วงเย็นก็ประมาณสักอ่า สี่โมงถึงห้าโมงเย็นไม่เกินนั้นก็คือมันเป็นช่วงที่ว่าปลากินอาหารแล้วก็คือเขาได้ไปจ่ายพลังงานก็คืออาหารมันมันมันจะ ได้ประโยชน์มากนะครับคือไม่ไม่ไปเน้นให้อาหารตอนที่หมดแสงแดดมันจะไม่ดี
ซึ่งในระหว่างการเลี้ยงเนี่ยครับ ที่เคยเจอปัญหาในเรื่องของอ่าโรคหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ
ปลาตาย
อ่าปลาตายอะไรแบบนี้มั้งไหมครับ
ครับพอถ้าว่าคน ที่ทำตรงนี้บอกได้ว่าไอ้ตรงนั้นเราจะอ่าปฏิเสธไม่ได้คือมันจะเข้ามาหาเราโอเคในการที่เราเลี้ยงเช่นเหมือนเหมือนอ่าเลี้ยงครั้งแรก อ่า ค่อนข้างปัญหาไม่ค่อยมากมายแต่ถ้าเมื่อถ้าปีสองปีสามปีสี่ไปเร็วก็คือปัญหามันจะเริ่มเข้ามาแต่ว่าในลักษณะในการแก้ปัญหาก็คือ ก็เหมือนย่างย่างที่บอกก็ว่าเราอย่าปล่อยให้มันบานปลายเร็วตัวเราแก้ปัญหาเช่นเพราะว่ามีมีปลาตายเราก็ต้องหาสาเหตุที่ว่าปลาตายมาจากจากอะไรเช่นเราให้อาหารมากเกินไปหรือว่าอ่าคุณภาพน้ำไม่ดีอะไรประมาณนี้ก็คือต้องแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็คือมันจะไม่ลุกลามบานปลายครับ
เริ่มสังเกตอาการปลาถ้าปลาแบบเริ่มทยอยตายหรือว่าเริ่มลอยหัวนี่เราก็
ครับจ่ายจ่าย อ่า คือเริ่มผิดสังเกตก็เราตรงห้าที่มาที่ไปของเขาให้อายเจอถ้าเราไม่เจอตรงนั้นก็คืออาจจะเราก็คือความเสียหายมากขึ้นครับ
อ่า ถามในเรื่องของการตลาดมั่งราคาดีไหมพี่
อ่าถ้าถามว่าราคาก็คือคือ
ราคาเท่าไรได้
อ่าที่ฟาร์มนี้ขายกิโลกรัมละแปดสิบบาทมาตลอดตั้งแต่เริ่มเริ่มขายได้มาก็ประมาณสี่ห้าปีที่ผ่านมามาถึงณปัจจุบันก็คือยังขายแปดสิบบาทอยู่อยู่ตลอดเฉพาะปลานิลนะครับ ครับ
ก็ขนาดขนาดไซส์ตลาดนี่ที่ขายอยู่ประมาณกี่ตัวต่อกิโลได้ครับ
อ่าประมาณ ตัวประมาณสี่ขีดขึ้นก็คือเริ่มขายได้แล้วก็คือ
ประมาณสองถึงสามตัวต่อกิโล
อ่าสองถึงสามตัวประมาณนั้นครับก็คือเริ่มขายได้
มีพ่อค้าเข้ามารับในเอ่อในฟาร์มหรือว่าพี่มีตลาดส่งที่อื่นไหมคะ
อ่าของของของสนานฟาร์มมันไม่มีพ่อค้ามารับซื้อนะครับก็คือขายในกลุ่มชุมชนในหมู่บ้านอ่าเพื่อให้อ่าในชุมชนของเราหนึ่งก็คือได้เรียนรู้ไปด้วยวิธีการที่ทำอ่าการที่ว่าจัดเลี้ยงซ่องก็เมื่อคนอ่าในหมู่บ้านเราเข้ามาซื้อแล้วเขาพาไปกินก็คือมันมันดีกว่าที่เขาซื้อในท้องตลาดมาก็คือก็เขากระบอกกันโตโตโตไปก็คือเราก็ขายได้ในพื้นที่ในหมู่บ้าน ครับ
ในส่วนที่เคยเอ่อคิดกำไรไหมว่าเนี่ยหนึ่งกระชังเนี่ย เอาถ้าว่าคนที่ว่าเขาเขาสนใจอยากเลี้ยงนะเขาลงทุนปลาหนึ่งกระชังซึ่งเขาเขาต้นทุนเขาประมาณเท่าไรก็ได้กำไร ประมาณสักเท่าไรได้
อ่าถ้าถามว่า ถ้าเราศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับกับเขาก่อนแล้วต่อเราอีไปทำ
ค่ะ ค่ะ
บอกได้เลยว่ามันมันมีส่วนกำไรแล้วแต่ว่ามากแต่น้อยมันอยู่ที่เราบริหารจัดการเองเช่นถ้าเรารีบไอ้เขาเร่งโตเราอาจจะจ่ายอาหารเม็ดมาเราก็ต้องเอ่อ
อัดอาหารอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องต้องลงทุนค่าเพิ่มขึ้นอ่าก็เราก็มีทุนกำไรน้อยลงแต่ถ้าเราอ่าเลี้ยงควบคู่ไปทั้งสองส่วน อ่าอาหารลดต้นทุนด้วยแล้วก็อาหารสำเร็จรูปด้วยก็คืออ่าเราก็มีส่วนเรื่องมีส่วนกำไรครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำถ้าเราเรียนรู้ก็คือกา เราก็ จากจากที่ทำมาถ้าบอกได้เลยว่าทางฟาร์มนี้มันมีแต่เมื่อเมื่อตัวกับมีส่วนกำไรถ้าว่าไอ้ในส่วนที่ว่าเราขาดทุนนั้นมันไม่เคยมีเพราะว่าที่เลี้ยงมานั้นก็คือมันไม่เคยตายหมดทั้งโบอะไรแบบนี้มันไม่เคยมีครับ
มันช่วงสถานการณ์โควิดเป็นไงครับ
ช่วงโควิด
อ่าในเรื่องของการตลาดเนี่ยมีปัญหามากมายหรือว่าที่มีวิธีการปรับเปลี่ยนยังไงในเรื่องของตลาดนะครับ
ถ้าถ้าว่าในเรื่องของการตลาดก็คือมันมีปัญหามาทุกพื้นที่มามาโดยตลอดเพราะว่าอ่าอย่างเช่นถ้าเราทำเราเราไปขายพ่อค้าพ่อค้าเขาเป็นคนกำหนดแต่ถ้าเราทำในชุมชนก็คือชุมชนเมื่อชุมชนเรา ยอมรับตัวของเราเร็วต่อไปก็คือเราเป็นเป็นเป็นตัวกำหนดถ้าเหมือนอย่างที่บอกว่าที่ฟาร์มก็คือขายกิโลกรัมละแปดสิบบาทอ่ามาตลอด
ครับ
ก็เป็นตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตั้งแต่ปีที่เริ่มทำมาจนถึงปัจจุบันก็คือขายราคาอาหารมาโดยตลอดแต่ถ้าถามว่าตลาดที่เราได้ก็คือคนในหมู่บ้าน
คนในหมู่บ้านตลาดชุมชน
ในในอ่าในโซน อ่าในโซนชุมชนบ้านปากน้ำนี่เขาจะมาซื้อที่ฟาร์มก็หนึ่งก็คือเขาได้ไปสด
ค่ะ
สองเขามาดูความเร็วการที่เราจัดเรียงอะไรปนี้บริเวณอะไรมันก็สะอาดเรียบร้อย
สะอาดสะอาด
อ่าซึ่งเขาก็เห็นพอเขาตีเอาก็คืออ่าลงไปตักมาให้เขาเลยแหละก็คือเขาได้บริโภคของสดแต่ซึ่งก็คือเขาก็ได้เห็นวิธีการที่เราเลี้ยงไว้ก็คือเนี้ยที่ว่ามันอยู่ได้แต่ถ้าถามว่ามันมันอ่ามันถ้าเราเลี้ยงว่าเพื่อการตลาดจริงๆก็คือมันต้องวางแผนอีกแบบนึงแต่ว่านี้ไม่ได้คิดทำเพราะว่าทำตามแนวของในหลวงอย่างที่บอกก็คือทำตามอ่าในหลวงโลกาวก็ เน้นตรงนั้นเลยทำเพื่ออยู่อะไรเพื่อเพื่อมีเพื่อกินอ่าเลือกก็แบ่งปันในชุมชน
คือเรียกง่ายๆว่าอ่าเรามี อ่าผลผลิตที่คุณภาพซึ่งมีผลอ่าผู้บริโภคเขาก็
ครับ ครับ
บริโภคแล้วเขาก็บอกต่อ
ครับ ครับ
ในเรื่องของคุณภาพของผลผลิตเรา
ครับ
เอออย่างน้อยอ่า
ค่ะการเกษตรนี่มันกระทบน้อยนะ
อ่า
ใช่ครับ
คือถือว่าช่วงโควิดนี้ถ้าว่าใครทำเกษตรตอนนี้ก็อยู่คงอยู่ได้
อ่าในช่วงโควิดนี่ยากบอกเลยก็คืออ่าทางฟาร์มก็เคยลงลง อ่าโพสต์เอ่อแชร์ในในเฟซบุ๊กอะไรก็คือลงไปเพื่อไว้กับที่ตะคนกลุ่มเป้าหมายที่สนใจก็คือทางฟาร์มยกตัวอย่างได้ในช่วงที่ว่าอ่าของหมู่หมู่หนึ่งนะอ่า เกิดขึ้นมาตรงนี้เกิดโรคระบาดขึ้นมาทางฟาร์มได้ช่วยเหลือหมู่บ้านไอ้เพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงอ่าเช่นลูกหลานในโซนนี้ก็คือทางฟาร์มได้ได้ได้ช่วยเหลือเหมือนเหมือนอีทุกครัวเรือนนะครับที่ว่าทุทุกกักตัวอยู่ก็คืออ่าวันนี้อ่าคิดว่าเออต้องการที่ให้นั่นก็คือตักปลาไปให้อ่าครัวละอ่าลูกถึงลูกอะไรแบบนี้ก็คือให้ไปอ่าต่อเช้าก็เอาไปให้ฝั่งนู้นอีกแล้วก็คือได้แบ่งปันกันในชุมชนโดยที่ว่าอ่าเราไม่ต้องออกไปในไปในตลาดแล้วไปซื้อในที่ชุมชนในอันก็คือจากฟาร์มแล้วเอาไปตั้งไว้ให้ข้างบ้านก็ก็มาอ่าเอาไป บริโภคในครอบครัวได้ก็คือแก้ปัญหาให้ในชุมชนได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม ซึ่งซึ่งในเรื่องของของปลาของผีเนี่ยเคยมีปัญหาในเรื่องของ กลิ่นโคลนบ้างไหมปะเนี่ยครับซึ่งในเรื่องผู้บริโภคก็เคยก็เคยอ่า
อ๋อใน
feedback กลับมาบ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับอ่าในเรื่องกลิ่นโคลนนั้นมันเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันว่าในบางบางที่เกษตรกรอ่าไล่ไล่ได้ก็เพราะว่าประสบกับตัวตรงนี้
ไม่มี ครับ
ก็คือถ้าว่า อ่ากิจจะเลี้ยงปลาต้องให้น้ำมันท่ายที่ได้ก็คืออันลดปัญหาไปได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าเมื่อน้ำมันท่ายที่ไม่ได้มันก็มักมุ่มปัญหาอันอ่าวันนี้มันไม่เกิดแต่ว่าอีก อ่าประมาณปีครึ่งปีมันมันมันก็ต้องมีปัญหาขึ้นแน่นอนครับ
ก็ในเรื่องของการ จัดการจัดการฟาร์มก็ก็ถือว่าถือว่าของผีเขาอ่ามีการจัดการที่ดีแล้วก็มีการวางแผนนะครับ
บริหารจัด
ครับ
วางแผนที่ดี
ครับ
อืมซึ่งซึ่งในเรื่องของ มีอย่างมากมายว่าผลผลิตของผีเนี่ยมันมันมีเยอะจนแบบว่าขายไม่ได้หรือว่า
เอาไปแปรรูปอย่างนั้นทำไปแปรรูป
ไม่อ่า
อันนี้ถ้าว่าในในลักษณะในโครงสร้างการวางแผนการ
อะไร
ครับ
บริหารของฟาร์ม
ครับ
อ่าพอเรารู้ว่าเรามีตลาดอยู่แค่นี้เราก็ไม่ทำเกินกำลังที่ตลาดเรา
อ่า
ค่ะ
มีอ่าแต่ถ้าถามว่าแปรรูปได้ไหมก็คือทุกตัวเราก็ต้องเรียนรู้เพื่อให้มันแปรรูปได้เช่นเหมือนเหมือนปลาเราก็ไปทำปลาต้มได้ไปทำปลาแดดเดียวอะไรได้มันมันมันตรงไอ้หลากหลายครับมันมันมันที่ทางฟาร์มก็ก็ทำอยู่ครับ
อ่า ปลาแดดเดียว ค่ะ
ก็
มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ
ครับใช่ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นการคืออย่างน้อยในส่วนของครอบครัวผีในเรื่องของการมีบริเวณบ้านแค่พื้นที่ไม่เยอะตรงนี้พื้นที่สักประมาณ
ครับ อ่าสักประมาณร้ายกว่าฟ้าครับอ่า
ต่อได้ รายกว่ากว่า รายกว่ากว่าตรงเนี้ยสามารถอ่าแบ่งสัดส่วนของพื้นที่ตรงเนี้ยออกมาเป็นบ่อปลาออกมาเป็นสวนมะพร้าวออกมาเป็นโรงเรือนออกมาเป็นที่อยู่
เลี้ยงสัตว์ค่ะ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหลายกว่ากว่านี้หมดถือว่าผีเป็นเป็นคนที่ว่า
ครบ
จัดการได้ดีมากกับพื้นที่ความเหมาะสมและก็ความความคุ้มค่าของพื้นที่เนาะเพราะว่าถ้าถ้าจากการที่ดูแล้วคือผลผลิตที่ได้เนี่ยมันอาจจะเกินศักยภาพของพื้นที่เสียเลยด้วยซ้ำ
ครับใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้คือพื้นก็คือพื้นที่ที่ว่าอยู่นี่มีทั้งพื้นที่อายุ
นะครับ
อยู่อาศัย
อาศัย แล้วก็อ่า
การขุดสระ
เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชปลูกผักมีครบอ่าในพื้นที่หนึ่งไร่กว่ากว่าแต่ถ้าถามว่าอ่าตรงนี้เพราะว่าถ้าว่าเราบริหารจัดการดีก็คือสามารถอี
ครับ
อยู่ได้เฉพาะว่าในในในครัวเรือนคืออยู่ได้เลยพอเรามีครบมีตั้งแต่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ก็คือประมงคือสามตัวนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ เลี้ยงเป็ดเห็นฟังนนมีเป็ดนะ
ครับเมื่อก่อนก็คือคือเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ
ในส่วนของที่สนานนะครับ ก็เป็นเครือข่ายเครือข่ายหนึ่งของสำนักงานประมงจังหวัดและก็สำนักงานประมงอำเภอเป็นตัวแทนแต่ว่าสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นจุดเรียนรู้จุดหนึ่งที่สามารถอ่าก็ให้องค์ความรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของอำเภอปลายพระยานะครับสามารถถ่ายทอด อ่าองค์ความรู้ตรงเนี้ยให้กับ เกษตรกรที่สนใจได้ทั้งหมดโดยเฉพาะเกษตรกรในโครงการของเราในวันนี้นะครับก็
เกษตรกรที่เขาสนใจ
เกตมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ก็อยากฝากนะคะว่าเออ ในช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็อยู่กันยากลำบากนั่นแหละนะคะแต่ว่าที่มีโครงการนี้ออกมาเนี่ยก็อยากให้ที่ว่าทำคลิปวิดีโอถ่ายทอดความรู้วันนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะในการที่ว่าเรา เราเราได้รับองค์ความรู้แล้วเราลองไปทำเล็กๆน้อยๆก่อนอย่างน้อยๆเราก็ได้บริโภคเอ่อสัตว์น้ำปลอดภัยนะคะแล้วก็อนาคตเราจะต่อยอดขยายทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นรายได้หลักของเราก็ก็เป็นไปได้ก็ฝากก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีรักษาสุขภาพนะคะ
ก็เดี๋ยวให้
แล้วก็วันนี้ก็
ให้ผีฝาก
ฝาก
สักนิดนึงในเรื่องของว่าใครสนใจหรือว่าอยากจะซื้อพันธุ์ปลาหรือว่าอยากจะอ่าข้อความรู้
ค่ะ อ่า ค่ะได้ที่ไหนติดต่อพี่ได้ที่ไหนเชิญได้เลยค่ะ
สามารถ อ่า
ครับก็ ทางสนานฟาร์มนะครับก็ ยินดีเพราะว่าช่วงนี้ก็คือที่สนานฟาร์มก็มีลูกพันธุ์ปลาเกือบทุกชนิดแล้วก็มีลูกกบมีลูกกุ้งกามกรามแล้วก็มีลูกตะพามคือเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่เข้ามาที่ทางทางฟาร์มได้เริ่มทำก็เลยก็พร้อมกับให้คำปรึกษาข้อมูลต่างๆถ้าว่าเมื่อมีกลุ่มเกษตรกร ท่านใดที่สนใจนะครับก็คือสามารถอีโทรมาปรึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที
บอกเบอร์โทรได้เล่ยอ่า
บอกเบอร์โทรได้เลยค่ะ ค่ะ
ศูนย์แปดสี่แปดสี่หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองครับคือคือสนานความก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เครือข่ายของเราเนี่ย เราได้ทำให้จุดจุดเนี้ยเป็นจุดแต่ว่ากระจายความรู้
อ่า
ในเรื่องของประมงนะครับเพราะว่าถามว่าทุกวันเนี้ยในเรื่องของการทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือว่าทางด้านประมงหรือว่าทางด้านปศุสัตว์อันเนี้ยคือ เป็นองค์ความรู้แต่ว่าถ้ามีติดตัวแล้วเนี่ยถือว่าไม่มีใคร จนหนทางนะครับ จะดูจากตัวอย่างเนี้ยปีตนานมีพื้นที่แค่
หนึ่งรายหนึ่งงาน
หนึ่งไร่กว่าๆ ครับ
ค่ะอยู่ได้เลี้ยง
แต่สามารถ อยู่ได้โดยที่ว่า
อ่าเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยง
เลี้ยงครอบครัว
สบาย
ครอบครัวแต่อยู่อย่างสบายนะคะ
ได้ ยิงสถานการณ์ปัจจุบันเราปีตนานเตบจะไม่ต้องออก
อ๋อไม่
ไม่
ไปข้างนอก
ต้องออกไปไม่
กระทบ
ได้เลย
ไหน
อ่า
ไม่
สะ
ใช่ใช่
ต้องออกไปนอกฟาร์มก็ก็มีกินอ่ะ
ครับ
ใช่
แถมเรายังช่วยเพื่อนบ้านข้างเคียงได้
สามารถ อ่
ค่ะ
ด้วยครับ
า
คิดว่าการทำเกษตรนี่มันยังยืนนะพี่นะ
ครับใช่ใช่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับก็ ใครท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรที่พี่ได้บอกไปเมื่อสักสักครู่นะครับ
โอเคก็ขอขอบคุณทางสนั่นฟาร์มที่สนั่นมากๆเตรียมกำเนิดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ในนามของสำนักงานประมงจังหวัดนะครับครับสำนักงานประมงอำเภอก็ ต้องขอขอบคุณพี่ไปมากๆณโอกาสนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ